นายชัยสิทธิ์ชัยสัมฤทธิ์ผล นายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ประจำปี 2563 ณ อาคารตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้บ้านนาเจริญ ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายสมศักดิ์คงวิเศษ ประธานองค์การโลกสีเขียวเพชรบูรณ์ และคณะ พร้อมด้วยนายชำนาญสีฆ้อง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาป่า นายสินชัยสำเภา กำนันตำบลนาป่า ผู้ใหญ่บ้านทั้ง 17 หมู่บ้าน สมาชิกจิตอาสา อสม. ธกส.เพชรบูรณ์ และชมรมแอโรบิกตำบลเสดียงให้การต้อนรับ และเข้าร่วมในกิจกรรมดังกล่าว นายสมศักดิ์คงวิเศษ ประธานองค์การโลกสีเขียวเพชรบูรณ์ เผยว่าองค์การโลกสีเขียวเพชรบูรณ์ได้ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน รวมถึงจิตอาสา ในการจัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีในชุมชน องค์กร และมีความรับผิดชอบร่วมกันต่อสังคม ตลอดจนเพิ่มพื้นที่สีเขียว สร้างความร่มรื่น ให้เป็นถนนที่สวยงามอีกเส้นทางหนึ่งในอนาคต เสริมการท่องเที่ยวเพชรบูรณ์ตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งกิจกรรมปลูกป่าในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์ ต้นพันธุ์กล้าไม้ทองอุไร จากศูนย์เพาะชำกล้าไม้สวนป่าเขารังจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 3,000 ต้น โดยปลูกบริเวณสองข้างทางถนนสายปากน้ำเฉลียงลับ ระยะทาง 10 กิโลเมตร
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เป็นจุดประสงค์ขององค์การโลกสีเขียวจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่ง มีการปลูกต้นไม้จุดประสงค์หลักก็คือ ปลูกในเดือนของแม่นะครับ ซึ่งช่วง 12 สิงหาคม จะทางภาครัฐจะมีกิจกรรมเยอะเราก็เลือกเอาวันที่ 21 นะครับ ซึ่งเป็นเดือน สิงหาซึ่งวันเป็นวันพระราชสมภพของ พระราชินีนะฮะพระราชินีนาถองค์นะครับ พระพันปีหลวงนะครับ ก็ ทางจุดประสงค์เราคืออยากสร้างถนนเส้นนี้นะครับ ให้เป็น เส้นที่เป็นการท่องเที่ยวนะฮะของหลักของ จังหวัดเพชรบูรณ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราระยะการปลูกเนี่ย10 กว่ากิโลนะครับ นะฮะแล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คืออุทยานตาดหมอก นะครับ ก็จุดประสงค์ข้อ 2 ก็คือสร้างความสามัคคีให้กับ องค์กรและหมู่คณะ นะครับ แล้วก็ชาวบ้าน ซึ่งการมาปลูก ครั้งนี้มีองค์กรหลายองค์กรที่เข้ามาร่วมนะครับ เช่นธกส.
องค์การบริหารส่วนตำบลผู้ใหญ่บ้านกำนัน นะฮะอสม.แล้วก็ชาวบ้านเอกชน ต่างๆที่เข้ามาร่วมนะครับมีเยอะนะฮะแล้วก็รวมทั้งชมรมแอโรบิกของจังหวัดเพชรบูรณ์เข้ามาร่วมด้วย การจัดงานครั้งนี้ก็กราบขอบคุณ ทุกหน่วยงานที่เข้ามาเข้าร่วมนะครับ ทุกภาคส่วนนะที่มาเข้าร่วม โดยเฉพาะท่านนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะฮะท่านเป็นกันเองนะครับมาแล้วก็ ให้ความเป็นเองกับชาวบ้านแล้วก็องค์กรได้ดีมากนะครับ
ศักดิ์ชัย วัชระลิปกร รายงาน